สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ป้าหนูพาแซ่บสิพาตำทะเลจ้ะอันนี้เริ่มตำพริกก่อน ตำทะเลมีส่วนผสมก็มีหมึก
ส่วนผสมอิหยัง
มีหมึกมีหอยแครงมีหอยแมงภู่มีของทะเลมีสามอย่างจ้า ตำพริกก่อน
โชว์แหน่ซั้นดอกมีหยังแหน่ส่วนผสม
ส่วนผสมนะ
แนะนำส่วนผสมนำ
มีหมึกจ้ะมีหมึกมี <coughs> หอยแมงภู่ แล้วก็หอย แครงจ้ะ มีหมึก แล้วก็หอยแครงจ้าหอยแครง หอยแครงแล้วก็หอยแมลงภู่ จ้า ตำพริกก่อน พริกก่อนเนาะ ใส่มะละกอนิดหน่อย ว่ามัน ทะเลอยู่แต่ว่ามีมะละกอนิดนึง บ่หลายจ้ะ ผสมพันธุ์
มะเขือเทศ เฮ็ดคือส้มตำบ่
จ้ะอุ้ย ใส่เขือเทศใส่นี่ล่ะ โอ้เสร็จอ๋อ เสร็จ เอามะนาว น้ำมะขามเปียกน้ำจ้ะ
สีนี่ก็ปลาร้า
น้ำมะขามเปียกสี อุ่มทุม จ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
มืด มืดเนาะ
ก่อนสักก่อน
ได้ยังมัน
ใส่หมึกจ้ะ
เออใส่ข้าวหน่อย
ใส่หอย
ตามด้วย
ตามด้วยหอยแครงสุดท้าย
บังกล้องอีกแล้วนะ
<laughs>
เอา ได้ละ โอเคไหม
ตามด้วย
ชี
ชีฝรั่งเอามา ใส่เยอะหมดเลย เป็นผัก
โอเค
จ้ะจ้ะ ทำกินเองเลยโคกใหญ่จ้ะ <laughs> อ่ะ กูลูกกู <laughs> ทำยั่วๆจ้า
น้ำลายไหล
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ จ้าโอเคไหม
จัดจานโชว์หน่อยค่ะ
จ้ะ โอเค อะไร นี่ค่ะ ยั่วยั่วจ้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า กินได้
ฝากติดตามป้าหนูพาแซ่บด้วยนะคะ